สวัสดีค่ะเพื่อนฝูงมอมอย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 มอยมอย วันนี้มาอยู่ในครัว และ มีข่าวดีจะบอกนั่นก็คือ จ้า คลิปนี้มีสปอนเซอร์เย่ <laughs> รู้สึกเหมือนมีคุณค่าขึ้นมานิดนึงที่เรามีสปอนเซอร์นะคะขอขอบคุณ ซีเล็ค ทูน่า ไว้นะจุดๆนี้ด้วยวันนี้ก็เลยต้องนี่มีผ้ากันเปื้อนเห็นไหมสวยงาม ซีเล็ค ทูน่า อ่านสิ ซีเล็ค ทูน่า อ่านว่าอะไรวะ ปลาทะเลน้ำลึกอร่อยได้ ทุกวันนะจ๊ะนี่นี่เห็นป่ะเห็นป่ะอร่อยได้ทุกวัน ทีนี้วันนี้จะมาทำอะไรจะมาทำแกงเขียวหวานซึ่งเป็นเมนูที่แบบว่า ยอดฮิตไหมอาหารไทยก็จะมีต้มยำกุ้งมีแกงเขียวหวานผัดกะเพราอะไรพวกเนี้ยก็วันนี้ขอจะมา ในท้องเรื่องแกงเขียวหวานนะจ๊ะซึ่งก็จะใช้ ซีเล็ค ทูน่า ทูน่า สเต็กในน้ำเกลือทีนี้แกงเขียวหวาน มีสิ่งใดบ้างที่เราจะต้อง ใช้ ก็จะมีวันนี้นะเราก็จะใช้แน่นอนสปอนเซอร์ฉันนะคะก็คือ ซีเล็ค ทูน่า จะใช้อันที่เป็นสเต็ก สองกระป๋อง อันนี้มันกระป๋องนึงมัน หนึ่งร้อยแปดสิบห้ากรัม แต่ว่าน้ำหนักเนื้อปลาน่ะหนึ่งร้อยสี่สิบเขาเขียนไว้ตรงเนี้ยเห็นปะเออ และก็ต่อไปจะใช้น้ำเปล่าหนึ่งถ้วยแล้วก็จะมีพริกแกงเขียวหวาน ครึ่งถ้วยเราก็ได้พริกแกงเขียวหวานมา เยี่ยมมาก อันเนี้ยเพิ่งปกติก็จะใช้จริงๆที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะ หาซื้อได้ไม่ยากหมายถึงว่าพริกแกงเขียวหวานเนี่ยเพราะเนื่องจากว่าแกงเขียวหวานมันเป็นอะไรที่คนทำ เยอะแล้วมันก็เป็นเมนูที่เอ่อทางเขาเรียกอะไรคนญี่ปุ่นแบบว่าชอบกินก็จะมี ในห้างอะ เห็นบ่อยๆแต่ว่าส่วนมากก็จะเป็นลักษณะของอ่าซองเล็กๆอะไรเงี้ยถ้าจะเป็นแบบเป็นกระปุกอย่างเงี้ยก็จะต้องเป็นเหมือนพวก Asian store อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีเยอะหน่อย นะจ๊ะ ต่อไป ขอส่อง ต่อไปน้ำตาลทราย หนึ่งส่วนสามถ้วยแล้วก็กะทิ สองถ้วยครึ่งเราก็มากระป๋องหนึ่งกระป๋องหนึ่งมันก็สี่ร้อยมิลลิ สี่ร้อยมิลลิมันกี่ถ้วยวะเออไม่รู้เหมือนกัน <laughs> และก็น้ำมันพืชน้ำมันพืชก็คงเอาไว้เนี่ยผัดตอนผัดพริกแกงอะนะแล้วก็จะมีเกลือน้ำปลามะเขือเปราะซึ่งณจุดนี้นะคะ อยู่ญี่ปุ่นนะคะมะเขือเปราะหาได้ไหมปลูกเองไหม ไม่ ก็เอาไม่ใช่มะเขือก็ใช้มะเขือนี้แทนมะเขือง่วงนอนง่วงก็หลับไม่ใช่มะเขือม่วงจะบ้าหรือเปล่านี่มันมะเขือม่วงนะเธอเธอดูสีมันสิถึงมันจะแบบดูดำๆแต่ว่าจริงๆแล้วคือแบบมันสีม่วงนะเออเราก็ ในนี้เขาบอกว่า ใช้สี่ลูกมะเขือเปราะหั่นหั่นสี่ส่วน มะเขือพวง ทีนี้ก็เหมือนเดิมปลูกปะไม่ปลูกอยู่คอนโดปลูกไม่ไหวปะเพราะว่าจริงๆเนี่ยนะฉันจะบอกให้ปลูกผักปลูกอะไรเนี่ยบ้านฉันอยู่คอนโดเพราะฉะนั้นเวลาเราจะปลูกก็คือต้องใส่กระถางแล้วก็ปลูกแล้วต้นไม้ไทยบางอย่างเนี่ยคือถ้า ดินมันน้อยคือถ้ามันอยู่แค่ในกระถางอ่ะมันไม่โตมันต้องปลูกที่เป็นพื้นดินไปเลยอะไรเงี้ยมันถึงจะโตง่ายโตแบบเจริญเติบโตออกลูกออกดอกออกผลถ้าเกิดปลูกในกระถางแล้วเหมือนแบบมันโดนจำกัดที่อ่ะมันก็เลยแบบไม่โตอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ได้ปลูกอะไรพวกนั้นเราจะปลูกเราปลูกนะแต่ปลูกอะไรที่มันแบบง่ายๆอย่างตอนนี้ก็ปลูกแล้วมันก็เพิ่งขึ้นมาต้นแค่เนี้ยปลูกอะไรบ้างมีปลูกคะน้าปลูกกะเพรา ปลูกใบแมงลักคือจริงๆอยากจะปลูกโหระพามากแต่ ลืมเอาเมล็ดมันมาซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย เขาห้ามเอาเมล็ดผักพืชเข้ามาในประเทศญี่ปุ่น นี่พูดเลยออกสื่อกูจะโดนจับไหมคะ <laughs> อย่าจับกันเลยแต่ว่า <laughs> ก็แบบมันอยากกินปะก็แบบว่าแอบเอามานิดนึงอะไรเงี้ยเพื่อจะเอามาปลูกนะแล้วก็จะมีเขาบอกว่าใช้ยอดมะเขือเอ้ยไม่ใช่ใช้ยอดมะพร้าวอ่อนอะไรล่ะไม่มีไงยอดมะพร้าวอ่อนนี่หาอะไรมาแทนก็ไม่ได้จริงๆมันก็มีไอ้นี่นะ หน่อไม้อะสามารถใช้ใส่หน่อไม้ที่เป็นเส้นๆน่ะได้แต่ว่านี่ไม่ได้ซื้อมาเพราะว่าแถวบ้านไม่มีคือวันนี้ไม่ได้ไม่ฝนมันตกก็เลยไม่ได้ออกไปไกลก็อยู่ใกล้ๆแล้วเราไอ้ห้างใกล้ๆเนี่ยแบบใกล้คือแบบว่าเดินไปได้เนี่ยมันไม่มีขายมันต้องไปห้างใหญ่นิดนึงนะ แต่มีก็ใส่ไม่มีก็ไม่ต้องใส่ เป็นหน่อไม้เส้นๆน่ะเออ ใครอยู่เมืองไทยมียอดมะพร้าวก็ใส่ไปเถอะ แล้วก็พริกชี้ฟ้าหั่นเขียวแล้วก็แดงหั่นก็คือแบบเพื่อความสวยงาม ทีนี้ ก็ไม่มี ก็ใส่อันเนี้ยพริกพริกเขาเรียกอะไรอะ เขาเรียกอะไรนะ อันเนี้ยพีมันก็คือพริกหยวกอันนี้ก็ปาปริก้าเอออันเนี้ยปาปริก้า พอดีว่าฉันเอามาทำ อะไรสักอย่างก็ไม่รู้ผัดอะไรก็ไม่รู้วันก่อนแล้วมันก็เหลือก็เนี่ยแหละเอามาทำซะเลยง่ายๆเพื่อความสวยงามและก็จะมีอีกอย่างหนึ่งที่แบบ เวลาเราทำแกงเขียวหวานเราก็มักจะใส่นั่นก็คือเห็ด วันนี้ก็จะใช้เห็ดอันเนี้ย ซึ่งเราแบบเวลาทำทีไรมันก็ มันก็อร่อยป้าคือบางทีทำแค่แบบ ไม่ใส่เห็ด ก็เพิ่มเพิ่มคุณค่าทางอาหารนะคะ ก็แล้วแต่นะมีก็ใส่ไม่มีก็ไม่ต้องใส่เออก็แล้วแต่สะดวก ทีนี้วิธีทำเราก็จะมาเริ่มกันเนื่องจากว่า ซีเล็ค ทูน่า เนี่ยเขาเป็นสปอนเซอร์ให้ฉันใช่ไหมคะแล้วก็คือจริงๆแล้วเนี่ยไอเมนูแกงเขียวหวานเนี่ยนะมันสามารถที่จะใช้เนื้อหมูเนื้อไก่เนื้ออะไรก็สามารถที่จะทำได้หมดอะไรเงี้ยแต่ว่าใช้เนื้อ ซีเล็ค ทูน่าเนี่ยนะก็คือว่ามันเป็นปลาทะเลน้ำลึกให้โปรตีนสูงแล้วก็เป็นโปรตีนที่ย่อยง่ายเมื่อเทียบกับเนื้อสัตว์ชนิดอื่นอีกทั้งยังเหมาะกับผู้ที่ดูแลสุขภาพเพราะปริมาณไขมันต่ำเข้าใจนะคะแต่บางคนอาจจะยังไม่รู้ว่ามันมีประโยชน์มี ดี เอช เอ มีโอเมก้าสามในเรื่องของความจำก็จะทำให้เราสามารถจดจำอะไรอะไรได้ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ฉันกินอันนี้เข้าไปเสร็จปุ๊บฉันก็จะจำได้เก่งจริงๆมันก็ไม่ได้ช่วยทั้งหมดนะคะแต่ว่ามันก็อาจจะช่วยได้ส่วนหนึ่งอะไรอย่างนี้ ซึ่งก็เหมาะกับแม่บ้านอย่างดิฉันนะคะที่แบบว่ามีเรื่องจะต้องจำมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลูก ลูกคนโตลูกคนเล็กเรื่องของผัวเรื่องของคนข้างบ้านเรื่องของอีแม่เมาส์มอยหอยสังที่โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบต้องจำบ้าง <laughs> ก็ไม่เกี่ยวแต่จริงๆแล้วอะก็ มาพูดมากเราก็แบบมาทำเลยดีกว่าก็จะเริ่มกันด้วยตั้งกระทะคือก็เดี๋ยวผัดก็คือว่า เอา ฉันจะบอกให้นะเมื่อก่อนเนี่ยเคยสามีเนี่ยเป็นคนญี่ปุ่นใช่ไหมแล้วก็ตอนที่สมัยจีบกันอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบโอ๊ยเขาอยู่คนเดียวไงเขาก็จะบางทีเขาก็ทำกับข้าวกินเองเลยเพราะว่าไปซื้อกินมันก็ค่อนข้างแพงใช่ไหมฮีก็แบบสมัยจีบกันก็ฮีก็แบบอยู่นี่เราก็อยู่ไทยแล้วก็แบบส่งอีเมลคุยกันอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบว่า เออวันนี้นะฉันทำแกงเขียวหวานด้วยแล้วก็ถ่ายรูปมาแล้วก็เป็นแกงเขียวหวานที่แบบ นั่นนั่นกะทิต้มไก่หรือปะ ต้มข่าไก่สีเขียวปะอะไรเงี้ยคือแบบมันทำออกมาแล้วมันไม่ใช่คือที่มันไม่ใช่เพราะอะไรเพราะว่าเขาอะไม่รู้วิธีที่จะมันที่จะทำให้มันแบบ มันให้กะทิมันแตกมันแล้วแบบให้มันดูแบบว่าอร่อยอร่อยอะนึกออกใช่ไหมทีนี้วิธีที่จะทำให้กะทิแตกมันนะนั่นก็คือต้องผัด พริกแกงก่อนแต่ว่าไม่ใช่คือมันไม่ใช่การ การมันโดยที่ใส่น้ำมันเยอะๆนะคืออันเนี้ยเข้าใจว่าหลายคนบางคนที่ดูคลิปเราบางคนรู้อยู่แล้วคือเป็นคนที่ทำกับข้าวเป็นอยู่แล้วก็เลยรู้อยู่แล้วเนอะป่ะคือแบบเอ้ยบ้าจริงบ้าฉันทำบ่อยฉันรู้นะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า บางคนที่ไม่รู้อย่างเราอะเมื่อก่อนเราก็ไม่รู้นะว่า ว่ามันมันทำยังไงมันถึงได้แบบแตกมันออกมาขนาดนั้นคือเมื่อก่อนก็เป็นคนหนึ่งที่เคยคิดว่าอ๋อมันมีมันใช่ไหมฉันใส่น้ำมันเข้าไปอีกปรากฏว่ามันของน้ำมันน่ะกับมันของการผัดกะทิให้มันแตกเนี่ยมันแบบ รสชาติความหอมอะไรอย่างเงี้ยมันแบบ เนอะมันไม่เหมือนกัน you know โอเคป่ะมันแบบมันไม่ใช่อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งคุณใส่น้ำมันไปนิดนึงแล้วก็ใส่พริกแกงลงไปผัดให้พริกแกงหอมพอพริกแกงหอมเสร็จปั๊บแกก็ใส่กะทิลงไปแต่ว่าไม่ใช่ใส่จากลงไปทั้งหมดนะใส่ลงไปส่วนหนึ่งให้มันแบบโอ้คลุกคลิกคลุกคลิกคลุกคลิกอะไรเงี้ยแล้วก็ใช้ไฟอ่อนๆผัดจนกว่าน้ำมันของกะทิอ่ะมันจะแตกคือกะทิเนี่ยนะคะเวลาเรา ให้มันโดนความร้อนแล้วก็แบบเปิดไฟน้อยๆเคี่ยวมันสักพักนึงเนี่ยมันจะมีน้ำมันออกมาใครที่ไม่รู้ก็รู้ไว้ใครที่รู้ก็แบบ พยักหน้าไปอืมใช่หรือว่าเฮ้ยไม่ใช่ถ้าไม่ใช่ก็เถียงมาก็แล้วกันนะก็มันจะมีน้ำมันออกมาก็คือน้ำมันตรงส่วนนั้นมันจะเป็นความอร่อยเราต้องหั่นผักเตรียมไว้ก่อนไหมแล้วก็หั่นซะหน่อยตอนหั่นจะดูไหมก็ไม่ต้องดูปะก็หั่น อันเนี้ยก็พลิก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 พีมันนะนะ ก็หั่นเป็นเส้นๆอันอื่นเขาก็ฉลับฉลับใช่ไหมเราก็หั่นเป็นเส้นๆอ่ะ หั่นครึ่งแล้วก็หั่นเป็นเส้นๆดูปะดูก็ได้ เอ้ยวันนี้เปลี่ยนเขียง จริงๆไม่ใช่หรอกเขียงอันใหญ่ไม่ล้าง <laughs> แล้วก็ใส่จานไว้ เออลืมบอกว่าโหระพาเนี่ยนะฉันไม่มีฉันก็ใส่ใบกะเพราแทนแล้วใบกะเพราเนี่ยมันก็เป็นกะเพราแบบ Brazil leaf ของ ไม่ใช่กะเพราไทยใบมันก็จะแบบอลังขนาดนี้คือกะเพราไทยอ่ะฉันมีแต่ว่าฉันปลูกอยู่แล้วมันก็เพิ่งจะขึ้นมาต้นแค่กระจึ๋งหนึ่งแค่เนี้ยเพราะฉะนั้นก็แบบเฮ้ยยังกินไม่ได้เว้ย แกจะพรากผู้เยาว์ไม่ได้กันนึกออกใช่ไหมเพราะฉะนั้นฉันก็ กิน กะเพราของฝรั่งของ Brazil leaf ไปก่อน เนี่ยพริกหยวกแดงคือจริงๆมันก็แบบเพื่อความสวยงามปะ สีสันนะเนาะแล้วก็มะเขือ เนื่องจาก อันนี้มะเขือก็แล้วแต่นะบางคนก็ผ่าครึ่งแล้วก็หั่นอะไรเงี้ยเราก็ชอบหั่นอย่างเงี้ยมันใหญ่ดีแล้วแต่คนชอบแล้วแต่ความสะดวกของท่านอันนี้เราก็ หั่นมาสามลูก ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันมากไปหรือว่ามันน้อยไปเดี๋ยวตอน ทำออกมาแล้วก็ดูอีกทีแล้วกันถ้ามันเยอะก็เอาออก มันน้อยก็น้อยก็พอแล้วแหละฉันว่ามันก็ไม่ไม่น้อยหรอก เพียงแต่มันจะเยอะเกินไปหรือเปล่าเท่านั้นโอเคหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะมะขงมะเขืออะไรต่างๆมากมายแล้วก็เดี๋ยวฉันจะ เดี๋ยวก็ไปทำไปเริ่มทำกันเลยโอเคมาถึงณจุดนี้นะคะเราก็ตั้งเปิดไฟ แนะนำให้ผัดในกระทะก่อนกระทะจีนนี่แหละมันระเบิดระเบ้อ เราก็ควักน้ำมันเก่าจากที่เราทอด อย่างอื่นมา <laughs> ใส่ลงไป จากนั้นก็เตรียมในส่วนของพริกแกง หอมมาก หอมว่ะแล้วเขาบอกว่าใส่พริกแกงครึ่งถ้วย แล้วคือปกติเราก็ไม่เคยชั่งอะนะแต่ว่า เดี๋ยวแม่งไม่เหมือนตามเขาโหครึ่งถ้วยก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เดเยอะเนี่ย สองช้อนอะเฮ้ยควันขโมงเลยเว้ย พัด ผัดไปสักพักหนึ่งพริกแกงจะเริ่มแบบหอมๆละ เราก็ใส่กะทิลงไป แล้วก็รอดูมันปุดๆไป ควันขโมงอย่าลืมเปิดที่ดูดควันด้วย ไม่งั้นแม่งเหม็นติดผ้ามงผ้าม่านเนี่ยมันจะเริ่มมันๆแล้วแหละบอกไม่ถูกแต่ว่ามันจะแบบมันจะมันอะ เราก็ใส่เข้าไปอีกโอ้โหดูน้ำมันเพียบเลยเห็นเปล่า ก็มีสูตรต่างๆกันไปจากนั้นเนี่ยเราก็ทำการเคี่ยว เคี่ยวกะทิอ่ะใช้ไฟอ่อนๆนะแล้วก็เคี่ยวมันอ่ะไปเรื่อยๆประมาณสัก สิบห้านาทีได้มั้งมันถึงจะแตกมันอ่ะเห็นเปล่าเห็นมันมันไหมเยอะๆเนี่ยมันเริ่มออกมาแล้วคือประเด็นน่ะเราก็ต้องเคี่ยวมันอย่างเงี้ยแหละให้มัน ไฟอ่อนๆอ่ะ แล้วก็คนๆมันไปเรื่อยๆ มันก็ออกมาเองอ่ะมันเดี๋ยวพอเสร็จตรงนี้ปุ๊บเราก็จะย้ายมันไป ใส่ไปในหม้อ ทีนี้ เราก็ใส่น้ำลงไปหนึ่งถ้วยใช่เปล่าน้ำปลา หนึ่งช้อน น้ำตาลทราย หนึ่งส่วนสามถ้วย พอได้รสชาติที่ต้องการแล้วก็ใส่ผัก มะเขือแล้วก็ใส่เห็ด ระหว่างนั้นที่เราใส่ผักไปเนี่ยนะเดี๋ยวเราก็รอ มันเนี่ยก็เอา นี่จ้า ซีเล็คทูน่านี่นะมันข้างในมันมีน้ำเกลือใช่ปะเราก็เปิดแล้วก็เทน้ำเกลือออกแล้วก็เดี๋ยวเอาเนื้อปลามาใส่ในนี้
ง่ายๆแค่นี้เองนะคะ ไม่ต้องนั่นหั่น แกะ ล้างเนื้อด้วย แค่แกะกระป๋องซีเล็คทูน่าก็สามารถอร่อยได้ง่ายๆ หรือจะดัดแปลงเป็นเมนูต่างๆ แทนเนื้อหมู ไก่ก็ได้ตามสบายเลยค่ะ
จากนั้นก็รอซึ่งฉันรู้สึกว่ามันเข้มข้นมาก ทีนี้ขออนุญาตเติมน้ำนะคะคือแบบว่าเรา เราชอบให้มันเหลวๆหน่อยอ่ะอันนี้มันแบบโหแต่ถ้าใครชอบแบบเข้มข้นฉันก็เออโอเคนะมันเข้มข้นดีแต่เราขอเหลวๆหน่อยแล้วกันนะแล้วก็จากนี้ก็คือรอให้ผักมันนิ่ม ทีนี้ซุปของเราเป็นไงคะเริ่มเดือดแล้วเห็นตรงนู้นแวบๆไหมนู่นข้าวผัด <laughs> ให้ดูข้าวผัดลูกดิฉันเอง เพราะนางก็กินไม่ได้ปะเออ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็ปิดไฟนะจ๊ะ จากนั้นก็นี่เลย พริกชี้ฟ้าอะไรเงี้ย โอ้โหดูน่ากินเลยอะ และดู professional มากนี่พูดเลยต่อไปแน่นอน ในครัวดิบสี จุดนี้ไม่มีไม่ได้ นั่นคืออะไร ทำลายจิตใจนะจ๊ะอันนี้ต้องมีนี่พูด ทีนี้เราก็มา มาเมาส์กันหน่อยสำหรับสูตรเนี้ยนะ คือที่เขาให้มาเนี่ยฉันบอกไปตอนต้นคลิปใช่ไหมคะ แล้วพอทำจริงเนี่ยก็คือว่าน้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะเนี่ยถือว่าโอเคนะ คุณใส่น้ำปลาไปเสร็จปุ๊บแล้วคุณก็ใส่น้ำตาลไปเสร็จใช่ไหมคะ อีฉันแนะนำให้คุณลองชิมดูก่อน ชิมดูก่อน แล้วถ้าคุณรู้สึกว่า เอ๊ะ ฉันต้องการเค็มอีกนิดนึง แล้วค่อยๆใส่เกลือลงไป คือถ้าเกิดว่าใส่แบบหนึ่งช้อนหนึ่งช้อนอะไรเงี้ยสำหรับเราอะเราลองแล้วไงแบบมันเค็มไปวะอะไรเงี้ย แล้วก็ลองลองลองกินดูก่อนกันแล้วกันนะว่าแบบเออมันใช่รสชาติแบบว่าที่เราต้องการไหมอะไรเงี้ยช่างมาแล้วจ้า นี่แกงเขียวหวานซีเล็คทูน่าไขมันต่ำทำร้ายจิตใจ ตักมันขึ้นมา ก็มาพร้อมข้าวแน่นอน ชิมเลย ตักมาเลยตรงปลาโหควันขโมง นี่แหละ มันต้องกินกับข้าว หรือไม่ก็แบบขนมจีนก็ได้นะ เออ สักคำไหมอ่ะ ดูสายตาฉัน
え、エリの方が早いよ。
ดูสายตาฉัน
だってもうズボン履いてるし。なんかよ。
โอเค ทำร้ายจิตใจได้รู้สึก ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณ ซีเล็คทูน่านะคะ ที่เป็นสปอนเซอร์ให้เรานะจุดๆนี้ทุกคนตบมือให้ซีเล็คทูน่าเย้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะหมอมอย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 แกงเขียวหวานจ้า เอาไปทดลองกินกันได้นะจ๊ะเอาไปลองทำดู
フライ。
ซีเล็คทูน่ามีหลากหลายชนิด ทั้งทูน่าในน้ำแร่ น้ำเกลือ ในน้ำมันถั่วเหลือง ในน้ำมันดอกทานตะวัน ซึ่งความหลากหลายนี้ก็เอามาทำได้หลากหลายเมนู